หลายคนว่าเอ๊ะพรรคพี่พรรคน้องดูดกันไปดูดกันมาเนี่ยมันจะผิดกฎหมายการเลือกตั้งไหม
ค่ะ
นักข่าววันนี้เจอทางด้านคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยถามเลยนะ
ก็บอกว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ลุงป้อมเนี่ยบอกว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องรวมกันเนี่ยแบบนี้เนี่ยยังไงท่านรองวิษณุบอกว่าท่านพูดเล่น ใครไปแหย่ท่านก็พูดก็มองว่าแบบเป็นหน่อเนื้อเชื่อไขแต่คือสุดท้ายเนี่ยก็แตกเป็นสองพรรคอยู่ดีย้อนกันไปย้อนกันมานะคะเอาไปฟังท่านรองพูดถึงประเด็นนี้ให้ชัดเจนหน่อยค่ะ
ก็
พรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นพรรคเดียวกันเนี่ยในทางกฎหมายมันจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ
เป็นท่านพูดเล่น
อาจารย์มองว่าเป็นการพูดเล่น
ใช่
จริงๆก็ไม่น่าจะมีการเชื่อมโยงหรือครอบงำกัน
จะมีหรือไม่ก็ไม่ทราบแต่ว่ามันไม่สามารถจะครอบงำกันในทางกฎหมายได้
แล้วถ้ามีคนนำไปร้องนะครับผมอาจารย์เรื่องนี้
ก็
ได้
ร้องสิฮะแล้ว ก็ไต่สวนกันว่ามันเป็นยังไง มันไปจับประเด็นเอามาจากคำพูดนั้นไม่ได้
มันต้องดูองค์ประกอบอื่น
มันเป็นการพูดยอกย้อนพูด เล่นคำกัน ตอนนั้นเองผมฟังอยู่ด้วยตอนที่ท่านพูดเนี่ย ไม่ปลุกแล้วไม่ คือ ถ้าหากว่าไปครอบงำกันเนี่ยแต่นั่นเป็นคำในกฎหมายมันเป็นความผิด ซึ่งมันต้องมี action คือมีพฤติกรรมการแสดงนี่เป็นเพียงคำพูดก็เหมือนกับบอกว่าโอ้ยเรา พี่น้องกันแล้วจริงๆมันเป็นหรือเปล่าพี่น้องมันไม่เป็นมันก็พูดอุปมาเปรียบเทียบเท่านั้น
อาจารย์ครับนั่น
อาจารย์ครับพอมีอุปมาแบบนี้ขึ้นมากกตต้องจับตาเป็นพิเศษอะไรไหมฮะ
เอาใครติดใจก็ไปร้องกกต.
อาจารย์ครับในทางการเมืองมันเป็นพันธมิตรกันได้ป่ะฮะ แต่ละพรรคการเมือง
ได้ทุกพรรคอยู่แล้วแหละ
ใช่ไหม
บางพรรคหาเสียงกันจะเป็นจะตายพอถึงเวลาตั้งรัฐบาลก็จับมือกันได้
อาจารย์ เพราะมันจะไม่ย้อนแย้งอ่ะเพราะ
จะไปย้อนแย้งอะไร
ท่านเป็นแคนดิเดตนายกในนามพลังประชารัฐ อยู่แล้วตอนนี้ถ้าเกิดจะไปสมัคร
ก็คนที่ควรจะต้องเดือดร้อนกับเรื่องนี้คือพลังประชารัฐไม่ใช่ท่านไม่ใช่ประชาชน
ยังไม่ลาออก มันเหมือนเจตนารมณ์ เจตนารมณ์ประชาชนเลือกพลเอก
เป็นแคนดิเดตของพรรคพลังประชารัฐแต่วันนั้นก็หลายพรรคก็เป็นคนเสนอชื่อท่านโหวตให้ท่าน
ประยุทธ์มาเป็น นายก
ประชาธิปัตย์ก็โหวตให้ท่านภูมิใจไทยก็โหวตให้ท่านแต่ชื่อน่ะมันต้องตั้งต้นจากพรรคใดพรรคหนึ่งไปก่อน
แล้วกรณีถ้าตอนนี้ยังเป็นแคนดิเดตพลังประชารัฐแต่ตัวเองจะไปสมัครจะเป็นสมาชิกโดยที่ยังไม่ลาออกจากนายกนี่มันไม่ย้อนแย้งหรอ
ถูก ไม่ย้อนแย้งเลย
การเป็นแคนดิเดตไม่มีข้อผูกมัดอะไรกับพรรคใช่ไหม
ไม่มีข้อผูกมัดได้ทั้งนั้นผมยกตัวอย่างให้คุณฟังว่าอย่ามาดูแต่เฉพาะพลเอกประยุทธ์ ก็ถ้าสมมติว่าวันนี้เขาจะเสนอคุณชัชชาติขึ้นมาเสนอคุณหญิงสุดารัตน์ก็เป็นได้ทั้งนั้นนะ
เพราะมันมีนักวิชาการออกมาแย้งนะครับเพราะว่ามันอาจจะขัดเจตนารมณ์อาจจะถูกยื่นได้ถ้ากรณีถ้าพลเอกประวิตรยังไม่ยุบสภา
ก็ อาจจะยื่นได้ก็ใครสงสัยก็ไปยื่น
แต่ถ้าทางเซฟสุดอาจจะยุบสภาก่อนแล้วก็
ในทางกฎหมายมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับพอเริ่มต้นที่สุดเขาก็ไม่ได้บอกแล้วว่า คนที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกต้องเป็นสมาชิกพรรคนั้น
ครับ
ก็พรรคก็ไปเสนอเขาเองเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกับคุณมาตั้งแต่ต้น วันนี้เขาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วเขาจะเลือกบ้านอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
มันอาจจะทำร้ายจิตใจคนที่เลือกพลเอกประยุทธ์จากพรรคพลังประชารัฐนะครับ
คงไม่ทราบอย่างนั้น ทำร้ายจิตใจคุณนะ
ตอบคำถามสุดท้ายนี่คือบอกทำร้ายจิตใจคุณเหรอนะก็คือเคลียร์คัดชัดเจนนะคะแต่ว่าเกมการเมืองก็คงจะต้องรอดูความเคลื่อนไหวกันต่อไป